บ่เบิ่งผู้ใดเลย คือตกมาแบบนุ่มน้ำนุ่มน้ำเลยค่ะมื้อนี้ มื้ออื่นนี่ตกหลายกว่านี้ค่ะ มื้ออื่นนี่สิขึ้นฮอด ตอนแรกว่ามื้อนี้สิขึ้นมาแค่ประมาณ 15 เด้ แต่มันบ่ 15 แล้วค่ะ เบิ่งแล้วนะ มื้อนี้น่าสิฮอด 40 เซนติเมตรแล้ว เอา คิดเบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่นบอกว่า 30 เซนติเมตร แล้วถ้าเบิ่งมื้ออื่นอาจสิเยอะกว่า 30 เซนติเมตร เพราะว่ามันตกมาตลอดเลย ตอนนี้นะ เฮือนข่อยนี่คือเต็มไปเบิดแต่หิมะ ล้อมรอบไปด้วยหิมะ แต่ว่ากะเฮ็ดทางเจ้าของไปเอาฟืน แล้วก็ทางเวลาเจ้าของไปทิ้งขยงขยะ ทางไปเข้าหน้าร้าน หม่องจอดรถก็บ่ทันได้เฮ็ด ตอนนี้ก็คือรอรถเกรดเขามาเกรดให้อยู่ แต่ว่าจักเขาสิมายามใด กะจั่งว่าแหละ เฮาบ่ได้แบบอันนี้ไง เฮาแบบจ่ายให้เขาก็แล้วแต่เขาสิมา เฮาบ่ได้กำหนดเวลาหั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม แล้วกะขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ